อีกไม่กี่วันก็จะถึงช่วงปีใหม่กันแล้วต้องพูดถึงของขวัญกันสักหน่อยค่ะ ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมอบของขวัญปีใหม่ เปิดตัว Chula XL วิทยาลัยใหม่ขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อประชาชนค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.วิเลิศ ภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นประธานเปิดงานวิทยาลัยส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อประชาชนแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือ Chula XL ค่ะพร้อมแสดงปาฐกถาพิเศษบทบาทของการเรียนรู้ตลอดชีวิตในระดับโลกในฐานะประธาน ASEM LLL Hub ปี 2025 ถึง 2030 โดย Chula XL จะเป็นศูนย์กลางบูรณาการองค์ความรู้จากทุกศาสตร์และพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตในรูปแบบที่ยืดหยุ่นเข้าถึงได้ผ่านหลักสูตร Non-Degree Micro Credential หรือคุณวุฒิเฉพาะด้านการอบรมตลอดจนการ Upskill และ Reskill ที่เชื่อมโยงกับระบบคลังหน่วยกิตเพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัยต่อยอดการเรียนรู้รองรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและตลาดแรงงานในศตวรรษที่ 21 ค่ะอธิการบดีจุฬาก็ระบุแบบนี้ค่ะบอกว่า Chula XL สะท้อนการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสู่การเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ของสังคมซึ่งศักยภาพของคนไทยไม่ควรถูกจำกัดด้วยคุณวุฒิเดิมการเรียนรู้ต้องต่อเนื่องและต่อยอดได้ตลอดชีวิต Chula XL จะเชื่อมโยงองค์ความรู้ทางวิชาการกับโลกการทำงานผ่านความร่วมมือกับภาครัฐภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจพร้อมเปิดรายวิชาคุณภาพให้ประชาชนเข้าถึงการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริงค่ะ
จัดตั้งปีนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคนไทยนะครับเป็นคณะที่มอบให้กับประชาชนนะครับทั่วไปเลยนะครับไม่จำกัดอายุเพศการศึกษานะครับแล้วก็คนที่เข้ามาเรียนนะครับนะไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านระบบใดๆสามารถเรียนได้เลยนะครับเราเรียกว่าจุฬานะครับ Extension School and Lifelong Learning เป็นวิทยาลัยการเรียนรู้นะครับตลอดชีวิตนะครับเพื่อประชาชนคนไทย ท่านที่เรียนจบปริญญาตรีไปแล้วหรือท่านที่ยังไม่ได้เรียนหรือจบปริญญาโททุกคนนะครับนะความรู้นะครับที่ใส่ตัวตลอดเวลาเนี่ยจะเป็นพลังผมเชื่อว่าความรู้คือพลังที่ทำให้เราสามารถขับเคลื่อนในการทำงานและก็การใช้ชีวิตที่ดีขึ้น
รองศาสตราจารย์ดร.ทิติบวรรัตนรักษ์คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เปิดเผยแบบนี้นะคะว่าพัฒนาระบบนิเวศการเรียนรู้ตลอดชีวิตตั้งแต่ปี 2565 ผ่านความร่วมมือของคณะพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศจนยกระดับสู่การจัดตั้ง Chula XL ค่ะด้านศาสตราจารย์ดร.พลกฤษแสงวณิชประธานคณะกรรมการจัดตั้ง Chula XL ย้ำว่าการจัดตั้งวิทยาลัยแห่งนี้มีเป้าหมายยกระดับบทบาทของจุฬาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อประชาชนค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Parallel Session Learning Platform Power by จุฬานำเสนอแพลตฟอร์มการเรียนรู้ตลอดชีวิตอาทิ CUVIP จุฬามุก CBS PIES MDCU Met You More ซึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ร่วมกันนำเสนอแพลตฟอร์ม PIES ซึ่งประกอบด้วยโครงการจุฬา Engineering สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต และหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สหสาขาวิชานวัตวิศวกรรมเพื่อความยั่งยืนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ